ต้องบอกว่าเป็นข่าว Talk of the Town อีกเรื่องเลยนะคะ กับแม่สีตางเนี่ยที่ว่าตกอับไปอยู่วัดอยู่กินกับวัดเนาะไร้ลูกไร้ผัว จะบอกว่าเรื่องนี้พี่เดซี่ก็ทราบมานานแล้วล่ะเพราะพี่เดซี่กับแม่สีตางก็รู้จักกันดี แล้วก็เราก็ป้อนงานให้กัน ต้องบอกว่าแม่สีตางเนี่ย นางก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ พี่พี่เดซี่เมื่อก่อนพี่เดซี่ไม่ได้สนุกไม่ได้สนิทกับนางอะ่ะก็เลยไม่รู้ว่านางไปมีไปมีพฤติกรรมทำอะไรจนทำให้เหล่าเน็ตไอดอลอ่ะต่างๆเกิดความรู้สึกเข็ดขยาดกับแม่ แต่เท่าจากประสบการณ์ที่พี่เดซี่ทำงานร่วมกับแม่สิตางแม่สิตางทำงานดี ตั้งใจทำงานตั้งใจเลยแหละและทำงานออกมาดีมาก ล่าสุดเนี่ยพี่เดซี่ติดต่อแม่สิตางให้มาเล่นเรื่องหนังเรื่องเลี้ยงรุ่นใช่ไหมคะที่มีไซสกอตเล่นคอปเตอร์คิมมอนลิลลี่เหงียนเนี่ย มาเล่นด้วยกันเนี่ย นี่แม่สิตางเนี่ยวันที่จะถ่ายเนี่ยแม่สิตางเขาก็มา cancel ก่อนประมาณสองวัน ด้วยเหตุผลเอ่อเรื่องน้องหมานั่นแหละก็คือ ต้องบอกว่าแม่สิตางเนี่ยเป็นห่วงน้องหมามากๆเลยนะ ใดๆก็ตามนางเป็นห่วงน้องหมามากๆแล้วก็ไม่อยากทอดทิ้งน้องหมานึกออกไหมคะทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งได้นะคะแต่ทิ้งน้องหมาเนี่ยนางทิ้งไม่ได้จริงๆแล้วนางมีความเกรงใจกองถ่ายว่าจะต้องเอาน้องหมามาด้วยพี่เดซี่ก็บอกกับแม่สิตางว่าก็เอาหมามาด้วยก็ได้ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้เกะกะอะไรมันก็มีส่วนที่ให้ให้หมาอยู่อ่ะนึกออกป่ะมีกรงมีกรงมีกรงให้มันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความเป็นแม่สิตางอ่ะแม่สิตางเขาก็เป็นห่วงหมาแล้วเขาก็เกรงใจกองถ่ายเขาก็เลยมา cancel พี่เซพี่เดซี่ก็รู้สึกเสียดายแล้วก็เห็นแม่แม่สิตางพูดนะว่าเออเขาคืนบทไปแล้วเขาก็ร้องไห้เขาเสียใจเพราะว่าเขารัก รักฉันนึกออกไหมคะรักฉันไม่อยากให้ทีมงานต้องมาแบบเดือดร้อนหรือจะต้องมามีกังวลอะไร แม่พี่เดซี่เข้าใจแม่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเลี้ยงรุ่นก็ปิดกล้องไปแล้วไว้เรื่องใหม่เราก็ค่อยมาร่วมงานกันใหม่ก็ได้พี่เดซี่ยินดีต้อนรับแม่สิตางมาร่วมงานเพราะว่าแม่สิตางน่ะถึงจะบ้าๆบอๆบวมๆถึงจะพูดจาไม่รู้เรื่องพูดไปเรื่อย แต่เวลาทำงานนะนางทำงานดีนางทำงานเก๋และนางทำงานเต็มที่ จะส่วนในเรื่องของที่เขามีปัญหากับน้องเพชรอ่ะเพชรปากปลาร้าเนี่ยพี่เดซี่ไม่ทราบหรอกก็ดูตามโซเชียลเหมือนที่ทุกๆคนรู้นั่นแหละว่าเขามีปัญเขาก็มีปัญหาเถียงกันเรื่องความสกปรกเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างวาระต่างคนต่างมีเหตุผลของกันและกันพี่เดซี่ก็ขอให้มันเป็นเรื่องของเขาสองคน พวกเราอ่ะไม่ต้องไปโจมตีหรือหลายๆคนไปโจมตีไปว่าแม่ไปบูลลี่แม่ไปเหยียบย่ำซ้ำเติม คนล้มบางทีก็อย่าไปข้ามกันนักเลย แม่สิตางเนี่ยต้องบอกว่า อืม วันนี้แกไม่มีเงินน่ะเนาะแต่แกแต่แกมีชื่อเสียงอยู่นะแกไม่มีเงินน่ะแกก็เหมือนหมาตัวหนึ่งอ่ะ หลายคนก็มองว่าแกเป็นหมาตัวหนึ่งอ่ะ บางคนก็สงสารบางคนก็สมเพชบางคนก็ซ้ำเติมสมน้ำหน้า พี่เดซี่มองว่าคนล้มอ่ะอย่าไป อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกันให้โอกาสแกเถอะ อย่างน้อยอ่ะแกก็ไม่ทิ้งหมานะ แกก็หอบคิ้วตุเลงตุเลงตุเลง แกทิ้งผัวได้แกเลิกกับผัวได้ผัวนี่นะพี่เดซี่เชื่อว่ากับผัวเนี่ยนางคงไม่กลับไปคืนดีหรอก นางคงมีความเจ็บช้ำหรือมีปัญหาครอบครัวของเขา ส่วนเรื่องน้องตีน้อยตีเล็กอะไรนั่นน่ะ ก็ดีแล้วล่ะที่น้องตีเล็กอ่ะไปอยู่กับครอบครัวเขาไปอยู่กับพ่อไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับหลวงพ่อเขาไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับคนในครอบครัวเขาพี่เดซี่มองว่าโอเคเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถ้ามารวมตัวกันอยู่แม่สีตางน้องเอ่อแล้วก็น้องตีน้อยตีเล็กอะไรนั่นน่ะมาอยู่ด้วยกันน่ะมันจะกลายเป็นภาระ เธอมันจะหอบหิ้วตุเลงตุเลงอะไรไปล่ะ พี่เดซี่ก็เห็นตลอดนะว่าเพราะเธอได้โทรคุยกับแม่แม่สีตางได้คุยกัน ก็เห็นแกหอบหิ้วหอบหิ้ว มีครั้งหนึ่งพี่เดซี่บอกกับแม่แบบแม่ น้องตีเล็กตีน้อยพ่อแม่เขามีอ่ะ ก็ให้เขาไปอยู่กับพ่อแม่ดีกว่าไหมมันจะได้ไม่ต้องแบบมีภาระอ่ะ เพราะหอบหิ้วกันไปมันลำบากทั้งคู่ เอาแค่หมาสองตัวเนี่ยแม่ก็ลำบากแล้ว ส่วนน้องตีเล็กตีน้อยนั่นน่ะให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาอ่ะน่าจะแบบกินอิ่มนอนหลับอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่เดซี่มองว่าอย่าไปดราม่าอย่าไปเหยียบย่ำอย่าไปซ้ำเติมกัน ถ้าแกพร้อมที่จะไปรักษา ก็ให้แกไปแต่ถ้าเกิดแกยังยังไป ตามเอ่อ อะไรอ่ะการเดินทางของพระจันทร์ของของนางอ่ะ ก็น่าสงสารนะก็อยากให้แกไปรักษาแหละทั้งหมาทั้งคนนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดแกไม่ยอมแกแกเป็นนักสู้ไงเชื่อไหมแม่สีตางเนี่ย ไม่เคยขอเงินนะ แม่สีตางเป็นคนที่ไม่เคยขอเงินทุกครั้งที่ได้โทรคุยกับพี่เดซี่เนี่ยแม่สีตางจะบอกว่าเออตอนนี้แม่ขายของออนไลน์อยู่นะมีไอ้สินค้าตัวนี้ตัวนี้ช่วยแม่ซื้อหน่อยพี่เดซี่ก็ซื้อและโอนเลย แม่สีตางไม่เคยขอเงิน บอกเลย แกทำงานแลกเงินแกขายของแลกเงินสำหรับพี่เดซี่นะกับคนอื่นพี่เดซี่ไม่ทราบเหมือนกันแต่พี่เดซี่ก็ช่วยแกนั่นแหละช่วยไป หยุดอย่าไปเหยียบย่ำกัน ต้องบอกว่าเมื่อก่อนที่แม่สิตามีงานเยอะๆเนี่ยก็เพราะแอนนานะ แอนนาอุ้มชูแกนะ แต่พอไร้แอนนาก็ไร้งาน เฮ้ย นี่แหละ วัฏจักร